สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้เป็นวันหยุด เป็นวันที่หลายๆ คนได้พักผ่อนอยู่กับบ้าน ได้เอนหลังจิบกาแฟ หรือนอนเล่นรับลมเย็นๆ ในบรรยากาศสบายๆ แบบนี้ ผมไม่อยากเอาเรื่องเครียดๆ หรือเรื่องกฎแห่งกรรมที่น่ากลัวมาเล่าให้ฟัง แต่อยากจะชวนทุกท่านย้อนเวลากลับไปหารอยยิ้มและความอบอุ่นของพ่อแม่ครูอาจารย์ พระอริยสงฆ์ในอดีตกันครับ คำว่าพระอริยะหรือพระอรหันต์ บางทีเราได้ยินแล้วอาจจะรู้สึกว่าท่านอยู่สูงจัง ดูขลัง ดูเข้าถึงยาก แต่เชื่อไหมครับว่าในมุมของความศักดิ์สิทธิ์ ท่านมีความน่ารัก มีความเมตตา และมีความเรียบง่ายแบบที่เราคาดไม่ถึง วันนี้ผมคัดมา3เรื่องราวจาก3เกจิอาจารย์ดัง ที่ฟังแล้วทั้งอัศจรรย์ใจและอดยิ้มตามไม่ได้ เตรียมหมอนใบโปรดให้พร้อม แล้วนอนฟังกันเพลินๆยาวๆครึ่งชั่วโมงเลยครับ เรื่องแรก เราขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ไปที่วัดดอยแม่ปัง ถ้าพูดถึงพระอริยะที่คนไทยรักมากที่สุดองค์หนึ่ง ต้องมีชื่อหลวงปู่แหวนสุจินโนแน่นอน ท่านเป็นพระสายป่า ศิษย์หลวงปู่มั่นที่รักความสันโดษมาก ท่านไม่ชอบความวุ่นวาย ท่านชอบนั่งสมาธิเงียบๆอยู่บนดอยสูง ท่ามกลางเมฆหมอก มีตำนานเรื่องหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วประเทศ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนกรุงแห่ขึ้นไปหาท่านจนหัวกระไดวัดไม่แห้ง เรื่องมีอยู่ว่า มีนักบินกองทัพอากาศท่านหนึ่ง ขับเครื่องบินรบฝึกซ้อมบินผ่านแถวแถวอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ในขณะที่บินอยู่บนท้องฟ้าเหนือยอดเมฆ ความสูงหลายพันฟุต นักบินมองออกไปนอกหน้าต่าง แทนที่จะเห็นแต่นกหรือก้อนเมฆ เขากลับเห็นพระภิกษุชราองค์หนึ่ง นั่งสมาธิลอยอยู่บนก้อนเมฆ นิ่งสนิท จีวรไม่สะบัดเลย นักบินขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีก คิดว่าตาฝาดหรือความดันอากาศทำให้อาการหลอน แต่มองกี่ทีก็ยังเห็น พอเครื่องบินบินผ่านไป พระรูปนั้นก็ค่อยๆจางหายไปในหมู่เมฆ พอนักบินลงจอด เขาเก็บความสงสัยนี้ไว้ไม่ได้ รีบเอาแผนที่มากางดูว่าพิกัดที่บินผ่านคือที่ไหน ปรากฏว่าตรงนั้นคือยอดดอยแม่ปัง ซึ่งมีพระแก่องค์หนึ่งจำพรรษาอยู่ ชื่อหลวงปู่แหวน นักบินท่านนั้นไม่รอช้าครับ รีบขับรถขึ้นดอยทันทีเพื่อจะไปพิสูจน์ พอไปถึงวัด เห็นหลวงปู่แหวนนั่งยิ้มยิ้มอยู่ที่กุฏิ หน้าตาเหมือนกับพระที่เห็นบนฟ้าเป๊ะเลย นักบินก้มกราบแล้วถามด้วยความตื่นเต้นว่า หลวงปู่ครับ เมื่อเช้าหลวงปู่ได้เหาะขึ้นไปนั่งบนเมฆหรือเปล่าครับ ท่านผู้ฟังลองทายสิครับ ว่าหลวงปู่แหวนท่านตอบว่ายังไง ท่านไม่ได้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ แต่ท่านหันไปคุยกับพระลูกศิษย์ข้างๆ เป็นภาษาเหนือว่า ฮา ตุเท่าบ้านไหนมันจะไปเหาะได้ ปีกมันบ่ใจกานี่ แปลว่าฮา พระบ้านไหนมันจะไปเหาะได้ ปีกมันก็ไม่มี ไม่ใช่นกนี่หว่า แล้วท่านก็นั่งเคี้ยวหมากหัวเราะเอิกอักอย่างอารมณ์ดี คำตอบของท่านไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธ แต่แฝงไว้ด้วยความถ่อมตนและอารมณ์ขัน ท่านไม่อยากให้คนไปยึดติดกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ท่านอยากให้คนสนใจธรรมะมากกว่า แต่ถึงท่านจะพูดแบบนั้น เรื่องนี้ก็กลายเป็นตำนานที่ทำให้คนไทยรู้ว่า บนดอยเล็กๆแห่งนี้มีพระทองคำผู้ทรงอภิญญาซ่อนตัวอยู่ ความน่ารักของหลวงปู่แหวนคือความซื่อและจริงใจครับ มีครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปกราบท่าน หลวงปู่ท่านป่วยอยู่ ท่านลุกมาต้อนรับไม่ไหว ท่านก็นอนคุยกับในหลวง พอหมอจะมาฉีดยาให้หลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็ร้องบอกในหลวงว่า ในหลวงบอกหมออย่าฉีดยาแรงเน้อ หลวงปู่เจ็บ ดูสิครับ ความเป็นกันเอง ความบริสุทธิ์ของท่านเหมือนเด็กน้อยคุยกับผู้ใหญ่ ไม่มีมารยา ไม่มีพิธีรีตอง นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของพระอริยะที่แท้จริง
ลงจากเหนือล่องเรือมาที่ภาคกลาง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่วัดระฆังโฆสิตารามกันบ้างครับ กับเรื่องราวของสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า สมเด็จโต ผู้สร้างพระสมเด็จอันลือลั่น สมเด็จโตท่านเป็นพระที่มีปัญญาเป็นเลิศ และมีกุศโลบายสอนคนที่ไม่เหมือนใคร ท่านเป็นคนอารมณ์ดี ขี้เล่น แต่เคร่งครัดในธรรมวินัย มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่น่ารักมาก เกี่ยวกับความเมตตาของท่านต่อโจร คืนหนึ่ง ดึกสงัด สมเด็จโตท่านจำวัดอยู่ในกุฏิไม้เก่าๆ สมัยก่อนกุฏิพระไม่ได้มิดชิดเหมือนสมัยนี้ครับ มีร่อง มีรู คืนนั้นมีหัวขโมยคนหนึ่ง แอบย่องเข้ามาใต้ถุนกุฏิสมเด็จโต มันเห็นว่ามีตะเกียงจุดทิ้งไว้ข้างบน แล้วเห็นสมเด็จโตนอนหลับอยู่ สิ่งที่มันเล็งไว้คือแจกันลายครามสวยๆ ที่วางอยู่บนหิ้ง โจรมันก็พยายามเอาไม้สอย จะเกี่ยวแจกันลงมา แต่มันเกี่ยวไม่ถึงครับ เพราะหิ้งมันสูง โจรมันก็พยายามเขย่ง ยืดตัวสุดฤทธิ์จนเหงื่อแตกพลักๆ เสียงกุกกักกุกกัก สมเด็จโตท่านตื่นอยู่ครับ พระอริยะท่านหลับน้อย สติตื่นตลอด ท่านเห็นความพยายามของโจรแล้ว ท่านนึกสงสาร แทนที่ท่านจะตะโกนเรียกเด็กวัดมาจับ หรือดุด่า ท่านกลับค่อยๆลุกขึ้น แล้วเอาเท้าของท่านเนี่ยไปช่วยดันแจกันให้ขยับมาใกล้ๆรูที่พื้น เพื่อให้โจรมันสอยถึง พอโจรมันเห็นแจกันเลื่อนมา มันก็ดีใจ รีบคว้าแจกันใส่ถุงย่าม แล้วก็รีบวิ่งหนีไป สมเด็จโตท่านตะโกนไล่หลังไปเบาๆว่า เอาไปแล้วก็ไปขายให้ได้ราคาดีๆนะพ่อคุณ อย่าไปขายถูกๆล่ะ เสียดายของ ท่านผู้ฟังครับ ลองนึกภาพตามสิครับ เจ้าของบ้านช่วยขโมยขโมยของตัวเอง นี่คือหัวใจของพระโพธิสัตว์ครับ ท่านมองสมบัติภายนอกเป็นแค่ของนอกกาย ท่านเห็นความทุกข์ของโจรที่ต้องลำบากมาลักขโมย ท่านจึงสงเคราะห์ให้ ท่านไม่ได้โกรธ แต่ท่านให้แม้กระทั่งคนที่มาเบียดเบียน และมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฮามาก วันหนึ่ง สมเด็จโตท่านพายเรือบิณฑบาตเอง สมัยก่อนท่านพายเรือเก่งมาก ท่านพายไปเจอชาวบ้านกำลังตกปลาอยู่ ชาวบ้านพอเห็นสมเด็จพายเรือมาก็ตกใจ รีบยกมือไหว้ปลกปลกหลวงพ่อครับ นิมนต์ครับ ครับ สมเด็จโตท่านก็หยุดเรือ ชาวบ้านคนนั้น ด้วยความที่มือหนึ่งถือเบ็ดปลา อีกมือหนึ่งก็ควานหาของใส่บาตร แกก็รีบหยิบปลาที่เพิ่งตกได้ ปลาเป็นๆดิ้นแด้วแด้วใส่ลงไปในบาตรสมเด็จโต เพราะความลนลาน สมเด็จโตท่านรับบาตรมา ท่านเห็นปลาดิ้นอยู่ในบาตร ท่านไม่ด่าสักคำ ท่านค่อยๆเอามือช้อนปลาตัวนั้น แล้วปล่อยลงแม่น้ำดังจ๋อม
แล้วท่านก็หันไปให้พรโยมคนนั้นว่า เออ ขอให้เจริญเจริญนะโยม วันหลังถ้าจะใส่บาตรไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวปลาจะเวียนหัว แล้วท่านก็พายเรือยิ้มยิ้มจากไป ทิ้งให้โยมคนนั้นยืนงงๆบนขำตัวเอง นี่แหละครับ ความไม่ถือสาหาความของพระผู้เฒ่า ท่านสอนเราว่า อย่าเครียดกับโลกมากเกินไป อะไรอภัยได้ก็อภัย อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย
เรื่องสุดท้าย เรากลับเข้าป่าลึกกันอีกรอบครับ ไปพบกับหลวงปู่ชอบฐานสโมศิษย์เอกอีกองค์ของหลวงปู่มั่น องค์นี้ท่านได้รับฉายาว่า พระผู้เป็นที่รักของเทวดา เพราะท่านชอบธุดงค์ไปในที่ลึกลับ ป่าดงดิบที่คนไม่กล้าไป ท่านมักจะมีเรื่องเล่าแปลกๆ เกี่ยวกับสัตว์ป่า เทวดาและพญานาค มาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังเสมอ มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ชอบท่านไปปักกลดอยู่ริมแม่น้ำโขง บรรยากาศกลางคืนเงียบสงัด วังเวง ขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ ท่านก็เห็นพญานาคขึ้นมาจากน้ำโขง พญานาคตนนี้แปลงกายเป็นมนุษย์ผู้ชาย รูปร่างสูงใหญ่ แต่งตัวเหมือนคนโบราณ เดินเข้ามาหาท่าน แต่หน้าตาดูบึ้งตึง ไม่ยิ้มแย้มเลย หลวงปู่ท่านก็กำหนดจิตถามไปว่า มาทำไม มีธุระอะไรหรือ พญานาคตนนั้นตอบว่า ผมมาต่อว่าท่าน หลวงปู่ก็งง เราไปทำอะไรให้โยมโกรธ เราเพิ่งมาถึงเนี่ย พญานาคตอบว่า ท่านน่ะ เวลาเดินจงกรม ท่านเดินเสียงดัง ตึง ตึง สะเทือนลงไปถึงเมืองบาดาล พวกผมนอนไม่ได้เลย ท่านเดินหนักเหมือนช้างสาร หลวงปู่ชอบท่านฟังแล้วท่านก็ขำในใจ ท่านเป็นพระชรา ร่างกายผอมบาง จะไปเดินหนักเหมือนช้างได้ยังไง แต่ท่านรู้ทันทีว่า พญานาคตนนี้คงเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิ หรือไม่ก็แค่ขี้รำคาญ แทนที่หลวงปู่จะเถียงหรือใช้อิทธิฤทธิ์ไล่ ท่านกลับตอบพญานาคไปดีๆ ด้วยความเมตตาว่า อ๋อ อาตมาขอโทษทีนะ ไม่รู้ว่าโยมอยู่ข้างล่าง อาตมาแก่แล้ว หูตามันฟ้าฟาง การเดินเหินมันก็เลยลงน้ำหนักเท้าแรงไปหน่อย ไม่ได้เจตนาจะไปรบกวนหรอก เอาล่ะ ต่อไปอาตมาจะเดินให้เบาที่สุด จะเดินเหมือนแมวเลย ดีไหม
พอพญานาคได้ยินวาจาที่อ่อนหวานและถ่อมตัวของหลวงปู่ จากที่หน้าบึ้งบึ้งก็เริ่มคลายลง รู้สึกละอายใจตัวเองว่า พระผู้ทรงศีลขนาดนี้ยังยอมขอโทษเรา สุดท้ายพญานาคตนนั้นก็ก้มกราบขอขมาหลวงปู่ แล้วปวารณาตัวขอเป็นผู้ดูแลรักษาท่านตลอดพรรษานั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตน คืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดครับ หลวงปู่ชอบท่านชนะศัตรู ไม่ใช่ด้วยคาถาอาคม แต่ชนะด้วยความไม่มีตัวตน ท่านไม่ถือว่าท่านเป็นพระเกจิ ท่านยอมเป็นแค่พระแก่ๆองค์หนึ่ง ใจที่ยอมคนได้ คือใจที่ประเสริฐที่สุดครับ